นี่คือเห็ดคาโยฮันนะคะ นี่ดอกอีกดอกนึง เดี๋ยวจะเดินไปข้างหน้าอีกนะคะ เห็นสีดำๆอยู่ข้างหน้า เดินไปเรื่อยๆ มันจะชอบออกตรงที่มีแดดส่องถึง แล้วก็มีต้นไม้ที่เรียกว่าต้นทาน เจอแล้วนี่ค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือคาโยฮัน ได้สองดอกแล้วนะคะ
Oh wow, vad glad jag blir.
คิดว่าจะมีพวกอีกไหมเนี่ย เดินหาอีกนิดนึง คงไม่มีแล้วแหละ มีแต่เห็ดเนี้ย เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก แต่ก็กินได้นะคะเนี่ย เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากก็กินได้ เยอะเลย เนี่ยค่ะ กินได้หมดเลย แต่ว่ากินเห็ดอันนั้นอร่อยแล้ว ก็คือเห็ดนี้ก็จะไม่กินละ เนี่ยสีจะออกไม่แดงมาก จะออกเป็นชมพู เป็นปูนๆนะคะ สีปูนๆ หาไปเรื่อยๆ เป็นสภาพแบบนี้นะคะ ป่าเห็ด จะเป็นแห้ง อันนี้ก็ทานได้ หนังเขาก็จะเหมือนหนังเขียดหนังกบนะคะ ลื่นๆ แล้วก็ลอกหนังเขาออกนะคะ แต่ว่าไม่เก็บเอานะคะ ถ้าจะทานก็คือลอกตรงนี้ออก ตรงเนี้ยค่ะ ออก ก็ถ้าไม่ลอกออกมันจะลื่นๆเหมือนหนังกบหนังเขียดนะคะ ก็คือลอกตรงนี้ออก ก็คือทานได้เลย เยอะมากนะคะ เห็ดทานได้ไม่เป็นพิษ แต่เราจะหาคาโยฮัน คาโยฮัน คาโยฮัน หาไม่เจอแต่นี่เจอเห็ดมีพิษแล้วค่ะ ถ้าเป็นเห็ดแบบนี้ สีสวยๆแล้วก็มีจุดสีขาว นี่คือเห็ดมีพิษ บางทีก็จะออกแดงจัดแต่นี่ส้มนะคะ นี่คือเห็ดมีพิษนะคะ ถ้าทานแล้วก็ คือเสียชีวิตทันที ไม่ต้องรอไปโรงพยาบาล นี่คือเห็ดอันตรายนะคะ ถ้าจะมีอีกที่หนึ่งก็จะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็น่าจะมีเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แห้งๆ พื้นที่แห้งๆแบบนี้ก็จะเจอเห็ดพวกนี้ ตามมาดูซิว่าจะเจอไหม อันนี้ก็ทานได้ นี่คือสารซบ นี่สารซบ พวกซบๆนี่ก็คือพวกไปทำแกงทำผัดได้อร่อยเหมือนกันนี่ค่ะ อันนี้ทานได้ หน้าตาเป็นแบบนี้ วนมาทางนี้นะ คิดว่ามีเพราะว่า อากาศมัน น่าจะใช่พื้นที่แบบนี้ น่าจะมีเห็ด เจอไหม ถ้าไม่เจอ ก็กลับ ไม่เก็บต่อ ไม่มีละ ไม่น่าจะมี ไม่มีแล้ว หมดละ ได้แต่เห็ดนี่แหละ สารซบนะคะ ชื่อเขา